ตัวไว้เลยนะครับ เตรียมตัวไว้เลย
มาเปลี่ยนถ่านให้อาจารย์เป็ดนะฮะ มาชมฮะ มา คมเพชรนะ คมเพชรอยู่ฝ่ายแดง เพชรหยกฮะอยู่น้ำเงิน เพชรหยกเดินเข้าหา มา คมเพชรตี เพชรหยกตีคมเพชรตีเพชรหยกตีคมเพชรตี มา เพชรหยกขา โอ้โหเตะดอกไหนไม่ยอมฮะ ทั้งคมเพชรและเพชรหยก เหมือนเดิมฮะสำหรับคมเพชรนี่น่าจะเหมือนร้องไห้แต่ไม่ได้ร้องนะ เขาหลอกคู่ต่อสู้ให้สงสาร คู่ต่อสู้หลงกลเข้ามาหลายอย่างแล้ว เหมือนร้องแต่ไม่ร้องฮะไม่ได้ร้องฮะ โอ้โห มาไปลูกนี้ดอกนี้เจ็บฮะดอกนี้เจ็บฮะสำหรับ โอ้โหหยกเพชร คมเพชร หยกเพชรเป้า มา โอ้โห สไตล์ของคมเพชรนะเหมือนร้องไห้แต่ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นหน้าที่เขาตี มาเลือดกำดาวฮะ เลือดกำดาวโอ้โห มาเตะขวาคมเพชรเตะขวาต่อยขวาโอ้โหเข้าใส่โคกเอาแล้วเอาแล้วมาหยุดช็อตดื้อๆเลยฮะ มาเพชรหยกช็อกเลยฮะโอ้โหมาจะระดมแข้งมา โอ้ยมันพะยะค่ะ มาหายใจไม่สะดวกฮะเลือดกำดาวออกอย่างนี้ มาตอนนี้นายแพทย์ผมเริ่มเหย่หน้าแล้ว เอา มาละครั้งช่วยเอาเช็ดเลือดเช็ดเลือด